สวัสดีครับ ทุกคนอาจจะเคยมีปัญหาว่าถ้าหากว่าเราต้องการเปลี่ยน shape ตัวละคร แล้วตัวละครเนี่ยมีเส้นที่เยอะ เมื่อเราต้องการที่จะเปลี่ยน shape เนี่ยมันจะค่อนข้างยาก ยิ่งถ้ามีหลายชิ้นด้วยเนี่ยไอชิ้นอื่นๆเนี่ยมันก็จะไม่ตามไปด้วยนะครับ และทำให้โมเดลของเรานั้นเละได้ ทีนี้เราจะเปลี่ยน shape ยังไงดีถ้ามีปัญหาแบบนี้ เราจะใช้เครื่องมือตัวหนึ่งที่ชื่อ lacttice นะครับ โดย lacttice เนี่ยจะเป็นกล่องกล่องหนึ่งที่มาคลุม object ของเรานะครับ เมื่อเราทำการปรับ shape ของกล่องเนี่ย ตัวละครของเราเนี่ยก็จะถูกปรับตาม shape ของกล่องไปด้วยนะครับ เท่านี้ไม่ว่าโมเดลของเราเนี่ยจะมีเส้นเยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถแก้ shape โมเดลได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยที่วิดีโอนี้เราจะพูดถึง 3 โปรแกรมด้วยกัน เพราะทุกโปรแกรมนั้นมี Lattice เหมือนกัน แต่ว่าการทำงานอาจจะต่างกันนิดนึง โดยถ้าหากว่าใครอยากกอไปที่โปรแกรมที่ตัวเองใช้นะครับ สามารถดูที่ช่องแบ่งไทม์ไลน์ YouTube หรือกดเวลาที่ description ได้เลยนะครับ ใน Maya นะครับ เราเพียงแค่กดไปที่ Character หรือ Object ของเรานะครับ ไปที่ Deform จากนั้นเลือก Lattice นะครับ มันก็จะกำเนิดตัวกล่อง Lattice นี้ขึ้นมานะครับ โดยที่จะมีตัวให้ปรับอยู่เพียงแค่ตรงนี้ 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรกตัว S ตรงนี้นะครับ เป็นการเพิ่มเส้นในแนว X นะครับ ส่วนต่อมาตัว T นี้ก็คือในแนวแกน Y แล้วก็ตัว U ก็แกน Z ซึ่งไอตัวเส้นพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราคลิกขวาเราเลือก Lattice Point นะครับ มันก็เหมือนเราปั้นโมเดลนะครับ เราเพียงแค่เลือกจุดแล้วก็ขยับได้เลย มันก็จะขยับไปทั้งชิ้นแบบนี้นะครับ ที่สำคัญคือถ้าเรากดตัว B นะครับ มันสามารถ soft select ได้ด้วย ก็คือเลือกเพียงแค่ตัวด้านบน แต่ว่ามันจะ soft select ไปโดนตัวข้างล่างได้ด้วย มันก็จะง่ายขึ้น ทีนี้ข้อเสียของมันอย่างเดียวก็คือ มันไม่สามารถแก้ได้ทีหลัง สมมุติว่าผมปรับอย่างนี้ไปแล้ว ผมอยากเพิ่มเส้นอีตัวเนี้ย lattice มันจะเพิ่มไม่ได้ มันจะล็อกไว้นะครับ เราไม่สามารถกรอกหรือเพิ่มอะไรมันได้ เพราะว่ามันจะเสียนะครับ ในเวอร์ชันก่อนหน้านี้มันจะเสีย แต่ว่าเวอร์ชันนี้มันล็อกไว้ให้เลย เพราะฉะนั้นข้อดีอีกอย่างก็คือ ถ้าเกิดว่าเราลบมันออกไปเนี่ย มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครที่อ้าว แล้วถ้าเราอยากลบ lattice ล่ะ แต่อยากให้ตัวละครอ่ะเป็นงี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการกดไปที่ตัวละครของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ delete history นะครับ มันก็จะคงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ แล้วยกเว้นเราจะ Ctrl Z กลับไปนะครับ โอเค ทีนี้ อ้าว แล้วเราคลิก Object เป็นชิ้นๆ ใช่ไหม เราจะทำยังไงดี ถ้าเกิดว่าเรามีหลายชิ้น ให้เราใส่กรุ๊ปไว้นะครับ ให้เราใส่กรุ๊ปเอาไว้ อย่างตัวนี้เนี่ยรองเท้าบูทนะครับ มีหลายชิ้นเลย ให้เราใส่กรุ๊ปไว้ เสร็จแล้วก็เช่นเคยครับ deform lattice เท่านี้เราก็จะได้ lattice มาคลุมทั้งกรุ๊ปของตัวรองเท้าแล้วและเราสามารถย่อขยายยังไงก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำแอนิเมชันเหมือนที่ผมทำไปในตอนต้นนะครับ เราเพียงแค่เลือกจุดที่ต้องการนะครับ จากนั้นให้ไปที่ deform อีกครั้งหนึ่งแล้วเลือก cluster cluster เนี้ยมันจะเหมือนการเอาจุด 4 จุดที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เหลือตัว cluster เนี้ยมา control 4 จุดนั้นอีกทีนึงเราสามารถเลื่อนได้ขยายได้นะครับ ซึ่งมักจะใช้บ่อยในงานแอนิเมชันนะครับ ในส่วนของ Lattice ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Maya การสร้าง Lattice ใน Blender นะครับไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่กด Shift A เสร็จแล้วก็ไปเลือก Lattice นะครับ มันจะทำการสร้างสี่เหลี่ยม Lattice ขึ้นมาตรงกลางของซีนเรา ให้เราทำการขยายไปให้เต็มตัว Object นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันไม่เหมือนตัวโปรแกรมอื่นๆ ที่แบบว่ากดปุ๊บ แล้วมันจะคลุมตัว Object เรานะครับ แม้จะเลือก Object แล้วก็ตาม เราต้องสเกลมันนะครับ แล้วก็ไปวางให้ตรง โดยคลุมพอประมาณนะครับ กะกะด้วยตา เมื่อเสร็จแล้วนะครับ สังเกตว่าตัว Lattice เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ Lattice อยู่ และมี parameter Lattice อยู่ตรงนี้ ถ้าหากว่าเราเพิ่ม UV นะครับ ตัว U ก็คือตัวแกน x นะครับ V ก็คือตัวแกน y แล้วก็ W คือแกน Z เราจะสามารถเพิ่ม subdivision ของการปรับได้ แต่ก่อนอื่นให้เราไปที่ Object ของเราก่อน จากนั้นให้เราไป add modify ตรงโหมด deform นะครับ เลือกเป็น lattice จากนั้นเนี่ยให้เลือกกล่อง lattice ของเราเป็น object ที่เป็น lattice เมื่อเรากดแท็บนะครับ แล้วก็เลือกจุดตรงนี้ มันก็จะสามารถ lattice ได้แล้ว แต่ว่ามันโดนชิ้นเดียวนะครับ เพราะว่าเรา add เข้าไปเนี่ยเพียงแค่ที่ชิ้นเดียว ทีนี้เราจะทำกับชิ้นอื่นยังไงดี เพราะว่าถ้าหากมีหลายชิ้นเนี่ย มันก็คงจะทำนานมากถูกไหมครับ ให้เราทำการเลือก Object ทั้งหมดนะครับ จากนั้นเลือกตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวที่มีตัว modifier เสร็จแล้วกด Ctrl L มันจะให้ทำการลิงก์นะครับ ซึ่งเราจะลิงก์ตัว modifier ตัวนี้มาสามารถลิงก์อย่างอื่นได้ด้วย แต่ว่าเราลิงก์ modifier เนาะ กดปุ๊บ มันจะ apply modifier ไปที่ทุกตัวนะครับ สังเกตว่าจะมีตัวประแจ modifier นะครับ จากนั้นเรากลับมาที่ lattice ของเรา กดแท็บแล้วก็ลองปรับดูนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ทั้ง object และข้อดีของ Blender นะครับ ที่ผมว่าสุดยอดมาก ๆ เลยก็คือถ้าเราเลือก lattice จำตรงที่ผมบอกว่าปรับ sub ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ มันสามารถปรับได้หลังจากนี้ด้วยนะครับ โดยที่ตัว lattice ของเราเนี่ยไม่ได้เสียฟอร์มนะครับ สมมุติว่าผมไว้ 3 3 3 แล้วผมทำการดึงเส้นนี้ขึ้นไปอย่างนี้ จากนั้นผมทำการปรับเพิ่มขึ้น มันก็จะคง shape เดิมเอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าเป็น Maya เนี่ยมันจะเสียไม่ก็ตอนนี้ล่าสุดคือมันล็อกไว้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการทำ lattice ใน Blender นะครับ ใน Houdini นะครับ lattice เนี่ยเราก็เพียงแค่พิมพ์ว่า lattice มันก็จะโผล่มาเลย แต่ว่าเมื่อเราเสียบไปแล้วนะครับ มันจะ error นะครับ มันจะไม่ทำงาน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยตัวแรกเนี่ยถูกต้องแล้วมันต้องการ geometry to deform นะครับ ก็คือตัวที่เราต้องการ deform แต่ว่าตัวที่2เนี่ยมันคือ bounding box นะครับ ให้เราพิมพ์ bound นะครับ bounding box ตัวนี้ bound เสร็จแล้วก็ต่อเข้าไปที่ช่องที่ 2 ตัว bound นี้เนี่ยมันจะทำการสร้าง bounding box ตามตัว object ของเรา สมมุติว่าเรา switch นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งมันก็จะขยับตามนะครับ สังเกตว่าเมื่อผมกด wireframe ดูเนี่ย มันก็จะเป็นไปตามขนาดของตัวละครของเรานะครับ ประมาณนี้ และช่องที่ 3 เนี่ยก็คือตัว bounding box ที่ถูก edit นะครับ สมมุติว่าผมใส่ node edit เข้าไปนี้ จึ๊กมันก็จะทำงานแล้ว แต่ว่าอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งก็คือเราสามารถปรับ bounding box นะครับ แล้วก็เพิ่ม subdivision ตรงนี้ได้ ประมาณนี้นะครับ โอเค กลับมาที่ lattice ถ้าเรา edit นะครับ ถ้าเรา edit จุดนะครับ ผมเรียกจุดก่อน ถ้าเรา edit จุดนะครับ กดตัว T เสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นไปอย่างนี้ เราก็จะได้ bounding box ข้อดีของ Houdini นะครับ ตัว lattice เนี่ย เราสามารถที่จะไปที่ point เสร็จแล้วเราเลือก radius ได้ว่าอยากให้มันเนี่ยมีผลกระทบเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวอื่นเนี่ยไม่มีนะครับ ตัวอื่นไม่สามารถเลือกแบบนี้ได้ว่าต้องการให้มีผลกระทบเนี่ยกว้างเท่าไหร่ แล้วก็จะมีวิธีต่างๆนะครับ ก็คือตัวฟังก์ชันในการคำนวณต่างๆ ที่ต่างกัน โดยที่การ blend ของมันเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้องลองเล่นดูนะครับ ทีนี้ข้อเสียของ Houdini นะครับ ต่อให้มันดู procedural อย่างนี้ก็จริง แต่ว่าเราปรับ subdivision ตรงนี้ขึ้นปุ๊บ มันจะพังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไอตัวจุดของเราเนี่ยที่เป็นตัวจุด8.9เนี่ยมันถูกเพิ่มเส้นเข้าไปปุ๊บ จุดมันเลยเปลี่ยนแล้วก็ย้ายที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครมีวิธีที่ procedural แบบถูกต้องจริง ๆ จังๆเลยเนี่ยช่วยคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ผมอยากรู้มาก ซึ่งผมทำการหาแล้วเนี่ยยังไม่เจอนะครับ ที่ใครทำแล้วสามารถเพิ่ม subdivision ตรง bounds ได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบ Lattice ของทั้ง 3 โปรแกรมนะครับ หวังว่าจะช่วยให้ทุกท่านปรับ shape ได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ